เมื่อวานค่ะ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นายคำนูณสิทธิสมาน สมาชิกวุฒิสภา และในฐานะกมธ.พิจารณาร่างพรบป้องกันทำความผิดซ้ำนะคะ เขาเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความค่ะ ผ่านทาง Facebook สาระสำคัญใจความนะคะ ระบุว่าเปิดร่างพรบป้องกันทำผิดซ้ำทางเพศ อัยการยื่นศาลขอใช้มาตรการทางการแพทย์ รวมใช้ยาพร้อมคำฟ้องได้เลย ช่วงท้ายๆของอายุของอายุสภาผู้แทนราษฎรมีการพิจารณาร่างกฎหมายสำคัญหลายฉบับ หนึ่งในนั้นคือร่างพระราชบัญญัติมาตรการป้องกันการกระทำผิดซ้ำในความผิดเกี่ยวกับเพศ หรือที่ใช้ความรุนแรงพศจุดๆผ่านสภาผู้แทนราษฎรมาแล้ว ขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นพิจารณาของกรรมาธิการวุฒิสภา ถ้ากฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ผู้กระทำผิดที่ทำผิดซ้ำๆในความผิดทางเพศ หรือ ความผิดที่ใช้ความรุนแรงจนติดเป็นนิสัยชนิดที่เป็นประจักษ์จะได้รับการปฏิบัติเพิ่มเติมด้วยมาตรการพิเศษนอกเหนือจากโทษจำคุก โดยร่างกฎหมายฉบับนี้กำหนดให้มีมาตรการใหม่ที่เรียกว่ามาตรมาตรการแก้ไขฟื้นฟูกระทำฟื้นฟูผู้กระทำความผิด โดยที่ระบุไว้ชัดเจนแล้วแน่นอนในมาตรา สิบเก้า วรรคสอง วงเล็บหนึ่ง ก็คือ มาตรการทางการแพทย์และยังมีมาตรการอื่นๆอีก แต่รายละเอียดจะมีอะไรและมีกระบวนการอย่างไรบ้างนั้น ร่างกฎหมายบัญญัติให้ไปอยู่ในกฎกระทรวงและข้อบังคับของประธานศาลฎีกา โดยความเห็นชอบของที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา โดยการทำให้อวัยวะเพศชายฝ่อค่ะ หรือว่าการกดฮอร์โมนเพศชายจะเป็นหนึ่งในมาตรการทางการแพทย์นี้ การใช้มาตรการทางการแพทย์นี้เนี่ยต้องเป็นคำสั่งของศาลอัยการเป็นผู้ยื่นคำร้องต่อศาล โดยยื่นไปพร้อมๆกับคำฟ้องได้เลย หรือจะไปยื่นเฉพาะในช่วงที่ผู้กระทำความผิดอยู่ระหว่างการรับโทษตามคำพิพากษาก็ได้ ศาลจะเป็นผู้พิจารณาว่าจะมีคำสั่งตามคำขอหรือไม่ ร่างกฎหมายมาตรา สิบเก้า วรรคสาม กำหนดให้ศาลเนี่ยไต่สวนโดยคำนึงถึงพฤติการแห่งความรุนแรงของคดี สาเหตุแห่งการกระทำความผิด ประวัติการกระทำความผิด ภาวะแห่งจิต นิสัย และลักษณะส่วนตัวอื่นของผู้กระทำความผิด ความปลอดภัยของผู้เสียหายและสังคม โอกาสในการกระทำความผิดซ้ำ และการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิด ในการไต่สวนเนี่ยศาลสามารถเรียกสำนวนสอบสวนจากอัยการ รับฟังคำคัดค้านของผู้กระทำความผิด รวมทั้งสั่งให้เจ้าพนักงานคุมประพฤติเนี่ยของกระทรวงยุติธรรมนะคะ สืบเสาะและพินิจตามกฎหมายว่าด้วยการคุมประพฤติ หากศาลเห็นควรออกคำสั่งใช้มาตรการทางการแพทย์ หรือว่ามาตรการแก้ไขฟื้นฟูอื่นๆเนี่ยให้รวมไว้ในคำพิพากษา รวมทั้งให้ระบุคำดังคำสั่งดังกล่าวเนี่ยไว้ในหมายจำคุกด้วย กรมราชทัณฑ์เนี่ยจะเป็นหน่วยงานผู้ปฏิบัติตามคำสั่งศาลแล้วก็รายงานผลต่ออัยการอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง อัยการเนี่ยอาจจะยื่นคำร้องต่อศาลให้มีการให้มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงมาตรการหรือว่ายกเลิกมาตรการได้ขึ้นอยู่กับผลการใช้มาตรการต่อผู้กระทำความผิดที่กรมราชทัณฑ์รายงานมาทั้งนี้ค่ะมาตรการทางการแพทย์ทั้งหมดเนี่ยให้ดำเนินการโดยแพทย์อย่างน้อยสองคนนะคะที่จะต้องมีความเห็นพ้องกันหากมาตรการทางการแพทย์นั้นเนี่ยจะต้องมีการใช้ยาไม่ว่าจะเป็นยารับประทานหรือว่ายาฉีดก็ตามค่ะผู้กระทำความผิดเนี่ยจะต้องให้ความยินยอมประเด็นสำคัญท้ายสุดที่น่าจะทำให้ข้อถกเถียงในการพิจารณาตามสมควรเนี่ยได้รับการบัญญัติไว้ในมาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคสองเนี่ยให้กรมราชทัณฑ์ นำผลของการใช้มาตรการทางการแพทย์เนี่ยตามวรรคหนึ่งมาใช้ในการพิจารณาลดโทษพักโทษหรือให้ประโยชน์อื่นใดอันเป็นผลให้ผู้กระทำความผิดได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนดในคำพิพากษาตามกฎหมายว่าด้วยราชทัณฑ์ด้วยร่างกฎหมายนี้เนี่ยตามตารางเวลางานของรัฐสภาน่าจะผ่านออกมาบังคับใช้ได้ ภายในสมัยประชุมที่จะเปิดในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะช้าเร็วขึ้นอยู่กับว่ากรรมาธิการของวุฒิสภาจะแก้ไขเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหนอย่างไรหรือไม่และสภาผู้แทนราษฎรจะเห็นชอบกับการแก้ไขเพิ่มเติมของวุฒิสภาหรือไม่จะต้องมีการตั้งกรรมาธิการร่วมระหว่างสองสภาหรือไม่แต่ไม่ต้องห่วงสำหรับคดีที่เกิดขึ้นก่อนร่างกฎหมายมีผลบังคับเพราะว่าร่างกฎหมายเนี่ยป้องกันทำผิดซ้ำนี้บัญญัติให้มีผลย้อนหลังสำหรับคดีที่ยังอยู่ในการพิจารณาของศาลและกรณีที่จะมีการปล่อยตัวนักโทษที่กระทำความผิดทางเพศและความผิดที่ใช้ความรุนแรงตามที่กำหนดไว้ด้วยเรียกว่าย้อนหลังกันนานทีเดียวซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่จะก่อให้เกิดข้อถกเถียงในชั้นกรรมาธิการได้พอสมควรหลักการที่ให้เนี่ยมีผลย้อนหลังนี้เพราะว่าผู้ร่างไม่ถือว่ามาตรการทางการแพทย์หรือมาตรการแก้ไขฟื้นฟูอื่นๆเนี่ยไม่ถือเป็นโทษทางอาญาแต่ถือเป็นมาตรการที่เป็นคุณต่อผู้กระทำความผิดทางเพศหรือความผิดรุนแรงที่ระบุไว้จนติดเป็นนิสัยควบคุมตัวเองไม่ได้ และถือว่าเป็นวิธีการเพื่อความปลอดภัยของสังคมอีกด้วยเป็นการการุณยฆาตมาตรการว่างั้นเถอะเขาก็ได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะก็เรียกได้ว่าถ้ามีผลบังคับใช้จริงๆเนี่ยก็ดีเลยทีเดียวค่ะและนี่ก็คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม